เสียงปืนที่ชายแดนไทยกัมพูชาดังขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ทั้งๆที่มีข่าวออกมาแว่วๆว่าจะมีการเจรจาหยุดยิง แต่สุดท้ายก็ก็เงียบหายไปกับเสียงระเบิด สถานการณ์ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมันทั้งตึงเครียดทั้งน่าสับสนมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันให้ลึกเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆอยู่ในมือ สอง ชุดนะคะ ชุดแรกเนี่ยเป็นรายงานเชิงวิชาการของรัฐสภาเลยที่พูดถึงภาพรวมการจัดการความมั่นคงชายแดนของไทยทั้งหมด แล้วก็อีกชุดคือข่าวสารร้อนๆที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้เลยค่ะ เป้าหมายของเราก็คือการเอาภาพใหญ่มาต่อจิ๊กซอว์กับเหตุการณ์เฉพาะหน้า เพื่อหาคำตอบว่าทำไมความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะเก่าเก็บนี้ ถึงยังคงประทุขึ้นมาสร้างความสูญเสียได้ครั้งแล้วครั้งเล่า
ใช่เลยครับ เพราะว่าถ้าเราตามแต่ข่าวรายวันเนี่ย เราจะเห็นแค่ภาพทหารปะทะกัน แต่เราจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องมายิงกันตรงจุดนี้ แล้วทำไมปัญหามันถึงเอ่อแก้ไม่จบเสียที การเอาข้อมูลภาพใหญ่มาส่องดู จะทำให้เราเห็นรากของปัญหาที่มันฝังลึก แล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เห็นในข่าวเยอะมากเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากภาพใหญ่สุดๆกันก่อนเลยดีกว่า ชายแดนประเทศไทยนี้มันยาวเหยียดมากเลยนะคะ ดิฉันดูข้อมูลมานี่คือติดกับเพื่อนบ้านสี่ประเทศ รวมๆกันแล้วยาวเกือบ ห้าพันหกร้อย กิโลเมตรเลยนะ
ใช่ครับ
ทั้งกับเมียนมา ลาว กัมพูชา มาเลเซีย แค่คิดภาพตามก็เหนื่อยแล้วค่ะว่าจะบริหารจัดการพื้นที่มหาศาลขนาดนี้ยังไง
เป็นความท้าทายมหาศาลจริง ๆ ครับ และในเอกสารวิชาการของรัฐสภาที่ว่าเนี่ยเขาก็ได้จัดหมวดหมู่ความท้าทายหรือภัยคุกคามพวกนี้ไว้อย่างน่าสนใจมาก เขาแบ่งเป็น สอง รูปแบบหลักๆ รูปแบบแรกเรียกว่า ภัยคุกคามรูปแบบเดิม หรือ traditional threats อันนี้คือภาพที่เราคุ้นเคยกันดีเลย เป็นเรื่องการทหารล้วน
อ๋อ การสู้รบอะไรแบบนั้น
ๆ ใช่ครับ การสู้รบ การเผชิญหน้ากันด้วยอาวุธ ความขัดแย้งเรื่องอธิปไตยแล้วก็เส้นเขตแดน ซึ่งก็คือต้นตอของเหตุการณ์ที่เรากำลังจะคุยกันนี้แหละครับ
โอเคค่ะ อันนี้คือภัยแบบคลาสสิกเลย แล้วอีกรูปแบบล่ะคะ
อีกรูปแบบเขาเรียกว่าภัยคุกคามรูปแบบใหม่ หรือ non-traditional threats อันนี้จะใกล้ตัวเราในยุคปัจจุบันมากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องกองทัพยกมาประชิดชายแดน แต่เป็นเรื่องที่กระทบกับความมั่นคงของมนุษย์โดยตรง
อืม เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยาเสพติดที่ทะลักเข้ามา การลักลอบเข้าเมือง การค้ามนุษย์ หรือที่ไกลตัวออกไปหน่อยก็เป็นเรื่องโรคระบาดที่ข้ามพรมแดน หรือปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดยี่สิบ ครับ
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าพอเราเข้าสู่ยุคประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด เราก็คาดหวังว่าพื้นที่ชายแดนจะเปลี่ยนจากสมรภูมิเป็นตลาดการค้า ปัญหาแบบเก่าๆ อย่างการรบน่าจะลดลง แต่กลายเป็นว่าเราได้ของแถมเป็นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาแทน
ใช่ครับ
แต่เรื่องที่กำลังร้อนระอุกับกัมพูชาตอนนี้ มันดันเป็นการย้อนกลับไปสู่ปัญหาแบบดั้งเดิมสุดๆ คือเรื่องเส้นเขตแดนเลย
ถูกต้องเลยครับ มันย้อนกลับไปที่ปัญหาพื้นฐานที่สุด แต่ไม่เคยถูกแก้ไขได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะกับชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความเปราะบางเป็นพิเศษ ปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนที่เป็นภัยคุกคามรูปแบบเดิมนี้ มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่รอวันปะทุเท่านั้นเอง
แล้วความเปราะบางของชายแดนไทยกัมพูชามันมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากเพื่อนบ้านอื่นยังไงคะทำไมถึงได้มีปัญหากันบ่อยครั้งจัง
คือรากของปัญหามันลึกแล้วก็เก่าแก่มากครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันมีอยู่หลายปมที่พันกันอยู่ อย่างแรกเลยคือหลักเขตแดนจริง ๆ ที่ปักไว้ในสนามเนี่ย บางส่วนมันถูกทำลายไปตามกาลเวลา บางส่วนก็สูญหาย หรือที่แย่กว่านั้นคือ มีข้อกล่าวหาว่ามันถูกโยกย้าย
อืม
อย่างที่สองคือ บางพื้นที่ตลอดแนว เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรเนี่ยไม่เคยมีการสำรวจแล้วก็ปักปันเขตแดนร่วมกันอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำปล่อยให้เป็นพื้นที่สีเทามาตลอด
แล้วอะไรคือปมที่ใหญ่ที่สุดคะ
ปมที่ใหญ่ที่สุดคือมันย้อนกลับไปถึงสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ
โห
ซึ่งตอนนั้นเราเสียดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงไป ตัวสนธิสัญญาเองก็มีความคลุมเครือในรายละเอียดเรื่องสันปันน้ำ และแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นเพื่อประกอบสนธิสัญญา ก็กลายเป็นข้อถกเถียงทางเทคนิคและการตีความมาจนถึงทุกวันนี้ว่ามันถูกต้องแค่ไหน
ก็คือต่างฝ่ายต่างก็มีหลักฐานของตัวเอง
ใช่ครับ ฝ่ายไทยก็มีหลักฐานของเรา ฝ่ายกัมพูชาก็ยึดตามแผนที่ของฝรั่งเศส ความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละครับ ที่เปรียบเสมือนเชื้อไฟกองใหญ่ที่รอวันปะทุมาเป็นร้อยปี
แผนที่ร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ ยังเป็นปัญหาที่ทำให้คนต้องมาเสียชีวิตกันในยุคนี้ได้อยู่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แค่มีใครมาโยนไม้ขีดไฟลงไปเท่านั้นเอง
พอฟังเรื่องเชื้อไฟที่รอวันปะทุแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันถึงบานปลายได้เร็วขนาดนั้น ทีนี้เรามาดูไม้ขีดไฟก้านแรกกันดีกว่าค่ะ อะไรคือตัวจุดชนวนของวิกฤตรอบนี้คะ
สถานการณ์มันเริ่มคุกรุ่นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมครับ ตอนนั้นมีการปะทะกันเล็กๆ บริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือที่เรารู้จักกันในชื่อช่องบก การปะทะครั้งนั้นทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็กล่าวหากันว่าเป็นผู้เริ่มยิงก่อน
อืม ก็คือต่างคนต่างโทษกัน
ใช่ครับ สถานการณ์ก็เลยตึงเครียดมาเรื่อยๆ แต่ยังไม่ถึงกับแตกหัก จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สำคัญในเดือนกรกฎาคม
เกิดอะไรขึ้นในเดือนกรกฎาคมคะ
วันที่ สิบหก กรกฎาคมครับ มีข่าวว่าทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู จนบาดเจ็บสาหัส แต่ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้ลุกลามใหญ่โตไม่ใช่แค่การบาดเจ็บครับ แต่เป็นข้อเท็จจริงที่ฝ่ายไทยยืนยันเสียงแข็งเลยว่า นี่คือทุ่นระเบิดใหม่ที่เพิ่งถูกนำมาวาง ไม่ใช่ของเก่าที่ตกค้างมาจากสมัยสงครามเย็น
เดี๋ยวนะคะ ประเด็นทุ่นระเบิดใหม่นี่มันเปลี่ยนเกมเลยนะ เพราะมันไม่ใช่แค่โชคร้ายไปเหยียบของเก่าที่หลงเหลืออยู่ แต่มันหมายถึงการจงใจวางกับดักสังหารกันในสถานการณ์ปัจจุบันเลย นี่คือการยั่วยุที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ มันเปลี่ยนเรื่องจากอุบัติเหตุให้กลายเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์โดยตรง และฝ่ายไทยก็ตอกย้ำประเด็นนี้ด้วยการชี้ว่า การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่ห้ามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเด็ดขาด
อ๋อ
แน่นอนว่าฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
การอ้างอนุสัญญาออตตาวานี่ คือการส่งสารไปถึงระดับนานาชาติด้วยใช่ไหมคะ ว่าดูสิ ฝ่ายนั้นกำลังทำผิดกติกาสากลอยู่นะ
ถูกต้องครับ มันคือการยกระดับความขัดแย้งไปสู่เวทีโลก และหลังจากนั้นสถานการณ์ก็ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว แค่สัปดาห์เดียวหลังจากเหตุการณ์ทุ่นระเบิด วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม การปะทะด้วยอาวุธหนักก็ระเบิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ ฝ่ายกัมพูชาใช้จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างเป็นวงกว้าง ยิงถล่มเข้ามาในพื้นที่ชุมชนของจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์
ยิงจรวดใส่พื้นที่ชุมชนเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ที่ตั้งทางทหาร
ใช่ครับ รายงานระบุชัดเจนว่าเป้าหมายที่โดนโจมตีมีทั้งโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมันและบ้านเรือนของประชาชนทั่วไป
โห นี่คือจุดที่ทำให้ความขัดแย้งมันข้ามเส้นจากการปะทะตามแนวชายแดนของทหารไปสู่การโจมตีพลเรือนแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งฝ่ายไทยก็ตอบโต้อย่างหนักหน่วงด้วยการส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีที่ตั้งทางทหาร คลังอาวุธของกัมพูชาเพื่อตัดกำลัง เหตุการณ์ครั้งนั้นบานปลายจนเกิดเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ ประชาชนทั้งสองฝั่งกว่า สองแสน คนต้องอพยพหนีตายออกจากบ้านของตัวเองเลยครับ
แล้วนานาชาติว่ายังไงบ้างคะตอนนั้น
ตอนนั้นหลายชาติก็แสดงความกังวลครับ โดยเฉพาะมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน และก็สหรัฐอเมริกาที่เข้ามาช่วยเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย จนในที่สุดก็สามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม แต่
แต่อะไรคะ
มันก็เป็นการหยุดยิงแค่บนแผ่นกระดาษนะครับ เพราะในทางปฏิบัติความตึงเครียดมันยังคุกรุ่นอยู่ใต้พรมมาตลอด รอวันที่จะปะทุขึ้นมาอีกครั้ง
ซึ่งมันก็ปะทุขึ้นมาจริงๆในเดือนธันวาคม สถานการณ์ล่าสุดนี่เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ วันที่ สิบสาม ธันวาคมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมโพสต์ข้อความเหมือนจะประกาศข่าวดี ว่าจะมีการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาในเวลาสี่ทุ่ม แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา นายกรัฐมนตรีของไทยคุณอนุทินชาญวีรกุล ก็ออกมาปฏิเสธข่าวทันที เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นคะทำไมถึงสื่อสารกันไม่ตรงกันขนาดนี้
ท่าทีของฝ่ายไทยตอนนั้นสะท้อนอะไรได้หลายอย่างมากครับ ถ้าเราแกะจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทิน จะเห็นจุดยืนที่แข็งกร้าวและชัดเจนมาก ข้อแรกเลยคือการยืนยันว่าไทยเป็นฝ่ายถูกรุกราน การตอบโต้ทั้งหมดที่ทำไปคือการป้องกันอธิปไตยของตัวเอง ไม่ใช่การรุกรานใครก่อน
อืม
ข้อที่สองซึ่งสำคัญมากคือเงื่อนไขของการหยุดยิง ท่านนายกพูดชัดเจนว่าถ้ากัมพูชาต้องการหยุดยิงจริง ๆ ต้องเป็นฝ่ายเสนอมาโดยตรง ไม่ใช่ไปประกาศผ่านผู้นำประเทศอื่น
คำว่าต้องเป็นฝ่ายเสนอมาโดยตรงกับต้องแสดงความจริงใจด้วยการกระทำนี่มันคือการตั้งเงื่อนไขที่สูงมากเลยนะ เหมือนกับจะบอกว่าเลิกเล่นละครผ่านคนกลางได้แล้ว มาคุยกันตรงๆ พร้อมกับการกระทำพิสูจน์
ใช่ครับ คือต้องหยุดยิงให้เห็นจริง ๆ และถอนกำลังออกไป ไม่ใช่ปากบอกจะหยุด แต่ปืนยังหันมาทางเราอยู่
ถูกต้องครับ มันคือการส่งสารที่แข็งกร้าวมากว่าไทยจะไม่ยอมรับการเจรจาที่ไม่มีความจริงใจ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ มีการพูดถึงประเด็นคนไทยที่ติดค้างอยู่ฝั่งกัมพูชา เพราะมีการปิดด่าน ซึ่งท่านนายกก็แสดงความหวังว่าจะไม่นำประชาชนมาเป็นตัวประกันในความขัดแย้งทางทหารนี้ด้วย
โห สถานการณ์มันซับซ้อนกว่าแค่การยิงกันไปมาแล้วนะคะ มันมีเรื่องการทูต การเมืองระหว่างประเทศ และเรื่องตัวประกันพลเรือนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ แล้วมันมีความรู้สึกและความสูญเสียเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญด้วย มีคำพูดหนึ่งที่สะเทือนอารมณ์มากจากเสนาธิการทหารบก ที่ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในช่วงนั้น ท่านบอกว่าลองไปถามครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตทั้ง สิบห้า นายดูว่าเป็นอย่างไร โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แล้วมันเข้าใจเลยว่าทำไมท่าทีของฝ่ายไทยถึงแข็งกร้าวได้ขนาดนั้น เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องศักดิ์ศรีของประเทศอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือชีวิตของคนที่สูญเสียไปจริงๆ
ใช่ครับ
ความรู้สึกของคนที่สูญเสียเพื่อนร่วมรบไป สิบห้า คน มันคงไม่ใช่เรื่องที่จะยอมประนีประนอมกันได้ง่าย
แน่นอนครับ ความสูญเสียมันเป็นต้นทุนที่สูงมากของความขัดแย้งครั้งนี้ และมันก็สะท้อนออกมาที่สถานการณ์ในพื้นที่ปะทะโดยตรง ซึ่งจากรายงานของกองทัพภาคที่ สอง ในช่วงเวลานั้น การรบยังดุเดือดมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรียกว่าศึกตาควายที่จังหวัดสุรินทร์ที่มีการปะทะกันอย่างหนักหน่วง
ๆ อืม
แต่ก็มีบางพื้นที่ที่ฝ่ายไทยสามารถผลักดันและเข้าควบคุมได้แล้วนะครับ เช่น พื้นที่ขนาและช่องอ่านม้า
แล้วอาวุธที่ใช้สู้รบกันเป็นยังไงบ้างคะ ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่ไหม
มันเป็นการผสมผสานระหว่างสงครามรูปแบบเก่ากับใหม่ครับ ยังมีการใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้กัน มีการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อยู่ แต่ที่น่ากังวลและแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสนามรบยุคใหม่ คือมีรายงานการใช้โดรนพลีชีพจากฝั่งกัมพูชาด้วย
โดรนพลีชีพเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งฝ่ายไทยก็ตอบโต้ด้วยปฏิบัติการทางอากาศอย่างต่อเนื่อง มีการส่งเครื่องบินรบเข้าไปทำลายคลังอาวุธ แล้วก็ระบบสื่อสารของกัมพูชา เพื่อลดทอนศักยภาพในการโจมตีลง
ฟังทั้งหมดแล้วเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นจากหน้าข่าวเยอะมากจริง ๆ นะคะ มันเริ่มจากปัญหาเส้นเขตแดนจากแผนที่เก่าร้อยกว่าปีที่ไม่เคยถูกแก้ไขอย่างจริงจัง กลายมาเป็นเชื้อไฟที่รอวันปะทุ
ใช่ครับ
พอมีเหตุยั่วยุเล็กๆ น้อยๆ มันก็ถูกขยายผลด้วยอารมณ์ชาตินิยมและการเมือง จนท้ายที่สุดก็นำไปสู่การปะทะกันด้วยอาวุธยุคใหม่ที่สร้างความสูญเสียอย่างมหาศาล และจนถึงตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนเลย
และจุดที่น่าสนใจมาก เมื่อเราย้อนกลับไปมองภาพใหญ่อีกครั้ง ก็คือ ในรายงานการศึกษาเรื่องความมั่นคงที่เราดูกันตอนต้นนะครับ มันเต็มไปด้วยข้อเสนอแนะที่ดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกลไกความร่วมมือชายแดน การบูรณาการหน่วยงานต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาอย่างสันติ แต่พอเกิดวิกฤตการณ์รุนแรงขึ้นจริง ๆ การตอบสนองของรัฐ กลับดูเหมือนจะถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุการณ์เฉพาะหน้า แล้วก็ศักดิ์ศรีของชาติเป็นหลัก นโยบายบนกระดาษเหล่านั้น แทบจะถูกลืมไปเลย
นั่นสินะคะ มันเหมือนกับว่า แผนรับมือที่เราเตรียมไว้ มันใช้ไม่ได้ผลเมื่อเจอสถานการณ์จริง
นี่จึงนำมาสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ เราเห็นได้ชัดว่ากลไกความร่วมมือต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ กลับต้องหยุดชะงักลงทันที เมื่อเจอกับปัญหาคลาสสิกที่สุดอย่างเส้นเขตแดน และศักดิ์ศรีของชาติ มันสะท้อนให้เห็นว่ารากเหง้าของความขัดแย้งที่เกิดจากแผนที่อายุร้อยกว่าปี ยังคงมีพลังทำลายล้างสูงกว่าความร่วมมือในยุคดิจิทัลเสียอีก
อืม
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและข้อตกลงที่ซับซ้อน สุดท้ายแล้ว ปัจจัยที่ชี้ขาดระหว่างสันติภาพกับความรุนแรง อาจจะไม่ใช่ความทันสมัยของอาวุธ หรือความสวยหรูของนโยบาย แต่เป็นอารมณ์ความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์อย่างชาตินิยม ที่ฝังรากลึก และยังไม่มีใครหาวิธีเอาชนะมันได้อย่างแท้จริง ใช่หรือไม่